ท่านผู้ชมคะ จังหวัดสมุทรสงครามของเรานะคะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีผู้ป่วยเป็นโรคไวรัส COVID -19 แต่วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็มีการร่วมประชุมหาแนวทางป้องกัน และก็มาตรการในการ ดูแล รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามจะมาพูดคุยว่ารายละเอียดของจังหวัดสมุทรสงครามเรามีมาตรการอะไรบ้างค่ะ
คืออย่างนี้ครับจากการที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีแนวทางที่จังหวัดจะต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของสถานการณ์ COVID -19 นะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของสถานที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับต่อการที่จะแพร่ระบาดของโรคได้เนี่ยนะครับเช่นสถานบริการนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือปฏิบัติตามแนวทางที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติไปนะครับ ทางจังหวัดเราก็จะมีคำสั่งปิดสถานบริการนะครับเป็นเวลา 14 วันครับ สำหรับสถานที่ที่เป็นร้านอาหาร นะครับแล้วก็มีการประกอบกิจการที่คล้ายสถานบริการเช่นมีดนตรีนะครับมีการแสดงที่เป็นลักษณะของความบันเทิงนะครับ ซึ่งในจังหวัดเราเนี่ยจะมีร้านประเภทนี้ที่มีการขายอาหารเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดวันนี้เนี่ย ได้พิจารณาเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะครับแล้วก็มันอาจจะกระทบกับผู้คนจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ เราก็มองว่าถ้าหากว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงก็จำเป็นที่จะต้องปิดนะครับเพราะฉะนั้นใน ลักษณะเช่นนี้เราก็จะให้โอกาส ร้านลักษณะเช่นนี้ที่มีดนตรีเนี่ยนะครับที่เป็นร้านอาหารเนี่ย งดการแสดงดนตรีทุกร้าน นะครับ ให้เวลาใน3วันนี้นะครับในการชี้แจงทำความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเพียงร้านขายอาหารเนี่ยก็ถือว่าสามารถประกอบกิจการทำมาหากินไปได้ แต่ถ้าไม่ แก้ไขไม่งดการแสดงดนตรีนะครับ จังหวัดนะครับจำเป็นที่จะต้อง ใช้อำนาจตามกฎหมายนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นสถานที่ที่จะแพร่ระบาดของโรคได้นะครับนั่นก็คือจำเป็นต้องปิดครับ นอกจากนี้ก็จะมีสถานที่อีกหลายแห่ง ที่มีลักษณะของความเสี่ยงเช่นกันเช่น ร้านเกมนะครับที่มีเด็กมีเยาวชนหรือมีคนไปใช้บริการนะครับแล้วก็เป็น ร้านคาราโอเกะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อยู่ในข่ายที่ต้องปิดนะครับเมื่อสักครู่นี้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดก็มีความเห็นไปแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็โรงภาพยนตร์นะครับอันนี้ก็จะต้องปิดเช่นกันครับนอกจากอันนั้นเนี่ยก็ยังจะมีอีกนะครับเช่นบ่อนไก่นะครับบ่อนปลากัดนะครับอันนี้ก็อยู่ในข่ายที่มีการแพร่ระบาดได้เพราะว่าคนไปเป็นจำนวนมากแล้วก็ลักษณะของการไปเชียร์กันในบ่อนเนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็เป็นคนจำนวนมากอันนี้จังหวัดก็จะมีคำสั่งปิดเป็นเวลา 14 วันเช่นกันครับได้มีการประชุมแล้วก็กำหนดสถานที่ไว้แล้วนะครับก็คือว่าเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ควบคุมกักกันนะครับสำหรับคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องเข้าในสถานที่นี้เนี่ยนะครับเรากำหนดสถานที่ไว้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ตำบลบางแก้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคนที่จะต้องเข้าไปอยู่ที่นั่นนะครับเราก็จะพิจารณาเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับคราวนี้ก็วันนี้เนี่ยก็มีการซักซ้อมนะครับในความพร้อมให้พร้อมมากขึ้นนะครับซึ่งก็คิดว่าถ้าหากมีคนที่อยู่ในข่ายจะต้องไปอยู่ที่สถานที่ควบคุมตรงนั้นเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเอาเข้าไปอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นการกักกันที่บ้านนะครับอันนี้ก็จะมีระบบการดูแลโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมีอสม.แล้วก็มีเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่นะครับติดตามตลอดนะครับเช่นการวัดไข้ทั้งเช้าทั้งเย็นแล้วก็คอยแนะนำคอยดูการปฏิบัติตนให้อยู่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดครับ อีกประเด็นที่มีความสำคัญนะครับที่อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของ การจัดกิจกรรมต่างๆนะครับรวมทั้งส่วนราชการเองนะครับเช่นการจัดประชุมสัมมนานะครับที่มีคนเกินกว่า100 คนนะครับตอนนี้ก็ให้เลื่อนไปนะครับทุกกิจกรรมเลยนะครับการประชุมสัมมนาแล้วก็แม้แต่จะไม่ถึง100 คนก็ให้มีมาตรการที่เหมาะสมเช่นมีการตรวจไข้ก่อนเข้าห้องประชุมนะครับมีการ ล้างเจลล้างมือนะครับอย่างนี้เป็นต้นสำหรับในกิจกรรมในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางศาสนางานประเพณีต่างๆนะครับ ก็ขอให้ดำเนินการให้สอดคล้องกับแนวทางของรัฐบาลก็คือว่า ลดความแออัดของผู้คนนะครับแล้วก็ กิจกรรมใดที่งดได้ขอให้งดกิจกรรมใดที่เลื่อนได้ขอให้เลื่อนแล้วก็ถ้าหากจำเป็นต้องจัดจะมี50คนไม่ถึง100คนก็ตามนะครับก็ขอให้มีมาตรการเช่นในเรื่องของการ ตรวจไข้ในการที่จะ ล้างมือนะครับแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กันเป็นเวลา หลายนาทีหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีความแออัดของคนมากเนี่ยควรจะต้องให้ใส่แมสกันนะครับหน้ากากอนามัยครับ